นายกเตรียมเยือนศรีลังกาเป็นแขกเกียรติยศร่วมพิธีเฉลิมฉลองวันประกาศเอกราช นายกเศรษฐาเตรียมบินเยือนศรีลังกา สามถึงสี่ กุมภาพันธ์นี้ตามคำเชิญประธานาธิบดีเพื่อเป็นแขกเกียรติยศ ในโอกาสวันประกาศเอกราชครั้งที่ เจ็ดสิบหก พร้อมร่วมเป็นสักขีพยานการลงนามความตกลงการค้าเสรีไทย ศรีลังกา วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมคณะมีกำหนดการเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยม ประชาธิปไตยศรีลังกาอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ สาม ถึง สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามคำเชิญของนายรานิลวิกรมสิงเห เอช อี เอ็ม อาร์ อาร์ เอ เอ็น ไอ แอล วิกรมสิงเกอร์ ประธานาธิบดีแห่ง สาธารณรัฐสังคมนิยม ประชาธิปไตยศรีลังกาเพื่อเป็นแขกเกียรติยศ ในโอกาสวันเอกราชสาธารณรัฐสังคมนิยม ประชาธิปไตยศรีลังกาครั้งที่ เจ็ดสิบหก และร่วมเป็นสักขีพยานการลงนามความตกลงการค้าเสรีไอ ทยศรีลังกา Thailand Sri Lanka Free Trade Agreement โฆษกรัฐบาลเผยต่อไปว่าในระหว่างการเยือนครั้งนี้ นายกรัฐมนตรีมีกำหนดการสำคัญในการพบหารือทวิภาคีกับประธานาธิบดีศรีลังกาและร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลงการค้าเสรีไทยศรีลังการวมถึงจะเข้าร่วมพิธีเฉลิมฉลองวันประกาศเอกราชสาธารณรัฐสังคมนิยม ประชาธิปไตยศรีลังกาครั้งที่ เจ็ดสิบหก ในฐานะแขกเกียรติยศ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีจะร่วมประชุมหารือกับผู้บริหารระดับสูง จากหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนของศรีลังกาและร่วมกล่าวปาฐกถาในงานสัมมนาภายใต้หัวข้อ สำรวจช่องทางตลาดและเปิดประตูการค้าการลงทุนสู่ศรีลังกา ซึ่งจัดโดยกระทรวงพาณิชย์ รวมกับกระทรวงพาณิชย์ศรีลังกาและสภาหอการค้าซีลอน เพื่อส่งเสริมการค้าการลงทุนระหว่างกันภายหลังการลงนามความตกลงการค้าเสรี ทั้งนี้ไทยและศรีลังกามีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมาอย่างยาวนานบนพื้นฐานความสัมพันธ์ทางพระพุทธศาสนา โดยการเยือนในครั้งนี้จะเป็นโอกาสในการส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างไทยกับศรีลังกาให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้น โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจ ซึ่งทั้งสองฝ่ายจะลงนามในความตกลงการค้าเสรีไทยศรีลังการ่วมกันถือเป็นความตกลงการค้าเสรีฉบับที่ สิบห้า ของไทย และเป็นความตกลงการค้าเสรีฉบับแรกที่ลงนามในรัฐบาลของนายเศรษฐา